สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเข้าสวนอีกแล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นมาเบิ่งข้าวโพดกันพี่น้อง นี่เนาะ เขาเริ่มดำแล้วจ้ะ เริ่ม เดี๋ยวก็จะได้เก็บไปต้มแล้วเนาะ ข้าวโพดสายรุ้งเนาะจ้ะ นี่บ่หลายฝักดอก นี่ ส่วนนี้ก็ต้นชะบา ปลูกไว้หลังบ้าน มีสองต้น สองสี สีขาว แล้วก็ข้างในเป็นสีม่วงเนาะจ้ะ แล้วตัวนี้ก็สีม่วง เป็นชั้นเป็นช่อ โอ้ยผึ้ง ผึ้งหลายขนาด มักเป็นช่อ ป่ะพี่น้อง มาเก็บมะระกันบัดนี้ ได้เวลาเก็บ ไปทำพันธุ์แล้วเนาะจ้ะ เหลืองแล้ว เก็บเอาไปวางไว้ จัก มือสองมือเนาะ เริ่มจะแตกแล้วพี่น้อง ปลายเริ่มแตกแล้วจ้ะ ก่อนที่เขาจะแตกเนาะ นิ่มคักละ ไป บัดนี้ไปเข้าสวน เก็บสตรอเบอรี่แล้วจ้ะ รอบที่สองของปีเนาะ ปีนี้ได้เก็บสองรอบแล้วพี่น้อง โหระพาก็เป็นดอกแล้ว โอ้ย นี่ เดี๋ยวก็แดง ก่อนที่นกจะมากิน เราต้องเฝ้าเก็บก่อนพี่น้อง ไปจ้ะ จักลีอยู่หม้องใดแล้ว เก็บสตรอเบอรี่ให้น้องแสบเนาะจ้ะ อืม โอ้ย หมอกลงเมื่อคืนนี่เปียก เอา โอ้ย แดงไป นี่ยังบ่แดงเนาะจ้ะ แต่ย่านเขาเน่า จะบ่เน่าดอก เอาลีนกไว้ก่อน ตั๊กแตนก็มี นี่ ไปเบิ่งกัน นี่ก็ยังบ่แดง เป็นหลายอยู่ โอ้ พี่น่ะลูกแดง ลูกนี้แดงแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ลูกใหญ่เลย นี่ สตรอเบอรี่หลงฤดู มา เป็นดอกอีกหลายเลยพี่น้องกำลังเป็นหมาก อืม แซ่บสิได้กินหลายอยู่ตัวนี่คั่นว่า ปุดะ นี่ คนแมงลัก อืมเอาลีไว้ก่อน เดี๋ยวนกสิมาเขาสวน กำลังเริ่มพี่น้องกำลังเริ่มใหญ่ เบิ่งมาละ ผ้ากะละมังงุย มันอีจะไปเก็บราสเบอร์รี่แล้วจ้ะ ราสเบอร์รี่นี่สุกหลายแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่ได้เก็บ ฝนตกจักสิเป็นจั่งใด บักแตงก็กำลังขึ้นข้างขึ้นเครือ ไปไปเก็บราสเบอร์รี่กัน หล่นถิ่มเบิดเลย บ่ได้มาเก็บ พี่น้อง รอบที่สอง อืม ลูกดำๆช้ำดีขนาด นี่อีกพวงหนึ่งพูดอ่ะ ป๊าดโถ เป็นพวงเลย ช้ำระยานเขาเละ ฝนตกถึก แดดก็บ่ออก อืม โอ้ยมีหนอน บ่มาเก็บ ก้นแวง โอ้ย ผลพี่น้อง ยังเป็นดอกอีกเต็มอยู่นี่ยังไม่ได้สุกนะจ๊ะ อีกเบิ่งมันหะกันลม เปื่อยหมด อืม หวานขนาด เอา อืม พูดอะนกกิน อืม คนบ่มาเก็บ อันนี้เด็ดทิ้ง สีเหลืองพี่น้อง สีนี้แซ่บมากคัก เออ โอ้ยน้ำ เน่าแล้วก็มี นี่ พุ่น ลูกเน่า อุ้ย อันนี้ก็บ่ทันได้เหลืองปานใด อืม อืม มันหักกันแล้วมันเน่า หนาม พูดอะ เสียดาย เน่าหลายแล้ว เด็ดลงให้มดให้แมงกิน ที่เหลือคนก็กินค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ภารกิจของวันนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเอาไปให้แซ่บกิน บ่ซั้นก็ปั่นน้ำผลไม้เนาะจ้ะ นี่ได้ตั้งหนึ่งลูกเนาะจ้ะ แล้วก็ทาอีกหลาย เดี๋ยวก็แดง ส่วนนี้ก็จะวางไว้มือหนึ่งก็จะทายเพิ่นแตกเนาะ เราจังจะมาเก็บเอาเม็ด คลิปนี้จะไว้ซ้ำนี้แล้วจะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ